สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่สรุปข่าวประจำวันที่ สิบเก้า เดือน ห้า ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอพันไลค์เด้อพี่น้อง ผมทำคลิปนี้ตอนตีสามสามสิบสี่นาที โอ้โห นิวคาสเซิลเปิดบ้านนะครับ ถล่มไบรตันไปนะฮะ ยับเยินจริงๆ เป็นเกมที่สาริกาดงของเหล่าทูนามี่ยอดเยี่ยมมาก เล่นด้วยพละกำลังพลังงานที่ดุดันไม่เกรงใจใคร การ pressing บีบจนถึงแบบหยดสุดท้าย โอ้โหทำให้นิวคาสเซิลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เก็บได้ทั้งหมด หกสิบเก้า คะแนนนะ จากการลงเล่น สามสิบหก นัด โอกาสไปแชมเปี้ยนลีกสูงมาก ก็ทิ้งแมนยูไปนะครับ สาม คะแนนนะ แต่ว่าเตะมากกว่า แข่งเท่ากับลิเวอร์พูลตามภาพเลย ส่วนไบรตันนะครับ จากการที่แพ้เกมนี้เท่ากับว่าโอกาสในการลุ้นพื้นที่โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแทบที่จะปิดประตูตายไปแล้วไบรตันน่ะท่านผู้ชม ผมเห็น line up จากการจัดตัวแล้วก็งงๆเหมือนกันนะ คือเขาอุตส่าห์ชนะอาร์เซนอลมา โอเค ผมเข้าใจว่าวันอาทิตย์อ่ะมีเตะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันต่อ จะพักตัวมันก็ไม่แปลก แต่จริงๆอ่ะควรจะจัดชุดใหญ่ เจอกับนิวคาสเซิลแล้วค่อยไป rotation เจอเซาที่ตกชั้นไปแล้ว มันมันดูจะเข้าท่ามากกว่า ผมเห็นจากการจัดตัวเนี่ย เดอแซบี้เขาพักตัวหลักอย่างเอนชีโซแม็กอลิเตอร์เฟอร์กูสันปรากฏว่าเกมตรงกลางเนี่ยสู้ไม่ได้เลย แล้วก็ข้างหลังนี่ต่อบอลบิวอัพไม่ได้ด้วย โดนกดพักใหญ่ๆ ผมพูดประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ มันเป็นคลิปสรุปข่าวเดี๋ยวมันยาวเกิน แมนยูต้องชนะบอร์นมัธให้ได้ สถานเดียวเท่านั้น ในขณะที่ลิเวอร์พูลเจเกนคอปติดโทษแบนไม่สามารถลงคุมข้างสนามได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสะดุดไหมเจอกับแอสตันวิลล่าของอูไนกลับมาที่คอนเทนต์สรุปข่าวต้นคลิปนะครับ part แรกจะเป็นเรื่องของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกล่าสุดก็มีการเปิดเผยรายชื่อ ผู้ที่เข้าชิงแล้วเออร์ลิงเบลาฮาแลนด์เป็นเต็งหนึ่งทุกสำนัก ผลงานยอดเยี่ยม ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นพรีเมียร์ลีกต้องปรับตัวเข้าหาแม่ง แม่งไม่ต้องปรับตัวเลย <laughs> ปรากฏการณ์จริงๆนะครับทำไป สามสิบหก ประตูนะ บนเวทีพรีเมียร์ลีกปีแรกทำลายสถิติกระจุยกระจายกระจัดกระจุย อืม ถือว่าโอกาสการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนอีก สอง ครั้งอีกด้วย ส่วนเต็งสองนะครับเควินเดอะบอยเพื่อนร่วมทีม ปีที่แล้วนั่นก็เป็นอดีต นักเตะที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ และถ้าเกิดสามารถทำได้อีกจะกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี สาม สมัยติด คุณพระช่วยยังโหด ผลงานในซีซั่นนี้นะครับ ลงเล่นทั้งหมด สามสิบ นัด ยิงไป เจ็ด ประตู สิบหก แอสซิสต์แต่เรื่องที่มันน่าฮานะฮะ คือเดอะบอยไม่เคยรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน ไม่เคยได้สักครั้งเลยนะ ตลกร้ายมาก เนื่องจากมาตรฐานเกินไป ผลงานมาตรฐานเกินไป ส่วนใหญ่ก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเหมือนกันนะ เท่าที่ผมจำได้ แต่เนื่องจากมาตรฐานมากๆอ่ะ ไม่มีเดือนไหนที่พุ่งกระฉูด ไม่มีเดือนไหนที่ตก เออ มาตรฐานเกินอ่ะ แล้วก็มีสองนักเตะจากอาร์เซนอลนะครับ ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเหมือนกัน บูกาโยซาก้า ผลงานในปีนี้ลงเล่นไป สามสิบหก นัด ยิง สิบสาม ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ แล้วก็มีนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ อย่างมาร์ตินโอเดการ์ด ลงเล่น สามสิบห้า นัด ยิงไป สิบห้า ประตู เจ็ด แอสซิสต์ แล้วก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนอีกหนึ่งครั้งสำหรับโอเดการ์ด แล้วก็อีกคนหนึ่งคือแฮร์รี่เคน เดอะแบกจากคลับไก่ท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสิบหก นัดยิงมา ยี่สิบเจ็ด ประตู เป็นรองดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีก คือถ้าเกิดปีนี้ไม่มีฮาแลนด์ยังไงเคนน่าจะได้นะ รางวัลรองเท้าทองคำดาวซัลโวสูงสุด แต่พอมีฮาแลนด์ทำให้เคนนั้นไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ โคตรแปลกเลยสำหรับแฮร์รี่เคน แล้วก็อีกคนหนึ่งคือทริปเปียนะครับ เป็นนักเตะคนสำคัญของนิวคาสเซิลเข้ามาช่วยเรื่องของประสบการณ์ ยกระดับการเล่นเกมรับ แล้วก็การสร้างสรรค์เกมรุก ออินมากๆ ผลงานนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลก่อนเกม แอสซิสต์ไป หก ครั้ง สามารถช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด สิบสาม นัด และสร้างสรรค์โอกาสอันดับที่สองของพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง เป็นรองแค่บรูโน่แฟร์นันด์ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง อย่างที่บอกไปนะครับ นี่เป็นข้อมูลนะ ก่อนเกม หลังจบเกมที่นิวคาสเซิลเจอกับไบรตัน น่าจะบวกเพิ่มไปอีก โหดมาก แล้วก็สุดท้ายนะครับ ดรแรดฟอร์ด เป็นหนึ่งเดียวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผลงานลงเล่นไป สามสิบสาม นัด สิบหก ประตู ห้า แอสซิสต์ แล้วก็มีนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน ได้มากที่สุดนะครับจำนวน สาม ครั้ง แต่ผมดูจากทิศทางข่าวฮาแลนด์น่าจะเป็นฝ่ายคว้ารางวัลนี้ไปครองนะครับสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีก แต่ทุกท่านสามารถไปช่วยกันโหวตให้กับดรแรดฟอร์ดได้ ถ้าเกิดได้ขึ้นมาเนี่ยพลิกล็อกโอ้โหฮาแตกแล้วก็ดราม่าอย่างแน่นอนผมบอกเลย <laughs> พูดถึงแรดฟอร์ดนี่ผมไปเจอมาสถิติหนึ่งนะ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า ทีมเดียวที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำก่อน เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนในปีนี้ และพลิกกลับมาแพ้ มีแค่ทีมเดียวเท่านั้น คือการเจอกับแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด วันนั้นนะครับ ทีมปีศาจแดงสามารถชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง เกิดดราม่านะ ลูกล้ำหน้า โอ้โห กรรมการที่ตัดสินว่าแรดฟอร์ดไม่มีส่วนร่วมกับจังหวะ play นั้น แล้วก็เป็นบรูโน่แฟร์นันด์วิ่งมายิงเข้าไปตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่ดรแรดฟอร์ดนะครับ จะรับบอลจากอเลฮานโดกลานาโชนะ ลงไปตัวสำรองแล้วก็ปาดบอลเข้ากลางให้ดรแรดฟอร์ดยิงประตูชัย ซึ่งถือว่าเป็นประตูที่เทียบเท่าสถิติของสโมสรนะครับ ยิงในบ้านเยอะสุด เก้า นัดติดต่อกันด้วย เด็กเรือใบนี่ผมไปอ่านคอมเมนต์ต่างประเทศมา จองกฐินมึงเยอะมากเลยด็อกเตอร์ และแมนยูกับแมนซิตี้มีคิวต้องมาเจอกันรอบชิงนะครับฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ศึกผ่าเมืองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรอบชิง เอฟ เอ คัพด้วยแล้วก็ท่านผู้ชมโอ้โห แมนยูนี่ ต้องหยุดแมนซิตี้ให้ได้นะ เพื่อไม่ให้พวกเขานะครับมีโอกาสในการจะคว้าทริปเปิลแชมป์แล้วก็ช่องของเราไม่มีไลฟ์สดหลังเกมในวันนั้นด้วยนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากที่จะไปดูบอลกับผมที่ร้าน Hop and Hope สถานที่จัดงาน meeting ของ Red Cafe รอบที่แล้วอ่ะก็สามารถ ไปติดต่อนะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ inbox ไปที่เพจ ร้าน Hop and Hope นะตอนนี้ที่นั่งใกล้จะเต็มแล้ว ก็รีบไปจับจองได้นะครับใครที่สนใจนะจะไปดูบอลกับผมนะครับในงานก็จะมีพูดคุยวิเคราะห์เกมต่างๆแล้วก็มีเซอร์ไพรส์แขกในงานเนี่ย ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะเออก็ผมแปะเพจร้านนะครับสถานที่จัดงานเอาไว้ใน top comment ใครสนใจก็สามารถไปติดต่อได้ตอนนี้ต้องรีบนะครับเพราะว่าที่นั่งในร้านเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว ส่วนสำหรับไลฟ์สดหลังเกมผมจะขึ้น ในวันรุ่งขึ้นน่ะเออ ประมาณ สิบโมงหรือไม่ก็ สิบเอ็ดโมงหวังว่าเราจะได้มาฉลองย้อนหลังกันนะครับในขณะที่รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะครับก็มีดราม่าเล็กน้อยเหมือนกันนะเนื่องจากเอริกเทนฮากไม่ติด ถ้าให้ผมเดาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโอเคผลงานเกมในบ้านดีแต่ผลงานเกมเยือนไม่ดีแล้วก็มีรอยด่างพร้อยไปโดนแมนซิตี้ยิงหกลูกโดนลิเวอร์พูลยิงเจ็ดลูก อันนี้คือเดาส่วนตัวนะรายชื่อที่ติดนะครับมิเกลอาร์เตต้าเดอแซบี้อูไนเป๊ปกวาดิโอล่าเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็มาโกซิลวา ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปรายงานจาก ไอ เอ็ม ซี Sport เรื่องของราบิโอ ไอ เอ็ม ซี Sport เป็นสื่อ tier สองนะครับสายตรงของฝรั่งเศส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้มีการยื่นข้อเสนอ ในส่วนเรื่องของโครงสร้างเพดานค่าเหนื่อยให้กับทางราบิโอพิจารณาเรียบร้อยแล้วยื่นไปแล้วในส่วนของการเจรจานะครับที่เป็นรูปธรรมจะมีเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากนี้เฮ้ยแสดงว่างบประมาณเนี่ยน้อยจริงถึงต้องพยายามที่จะไปหานักเตะในตำแหน่งกองกลางที่สามารถเซ็นฟรีเข้ามาร่วมทีมได้คลิปที่แล้วนะครับมีข่าวกับ ตีละมัน ที่สามารถเซ็นฟรีได้ราบิโอเคยเกือบมีโอกาสย้ายมาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ค่าตัวประมาณสิบห้าล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ก่อน แต่สุดท้ายการย้ายทีมนั้นไม่เกิดขึ้นเหตุผลมาจากสาเหตุคือคุณแม่ ราบิโอในตัวนักเตะ อยากมีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกจากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน แต่คุณแม่เนี่ย เรียกค่าเหนื่อยให้กับลูกชายของตัวเองแพงเกินไป รวมถึงไอ้ค่าส่วนต่างเอเย่นด้วยที่คุณแม่เองก็ต้องการเงินเข้ากระเป๋าทำให้สุดท้ายดีลนั้นไม่เกิดขึ้น ต้องรอดูว่ารอบนี้แมนยูเมื่อมีการเจรจานะครับที่เป็นรูปธรรมตั้งโต๊ะคุยกับคุณแม่ จะออกมารูปแบบใด คุณแม่ ค่าเหนื่อยลูกคุณเนี่ย แสนห้าหรือว่าอย่าให้เกินสองแสนปอนด์มันก็แพงแล้ว ถูกไหม เอาประมาณนี้พอ เห็นเขาบอกว่า ฤดูกาลที่แล้วนะคุณแม่ขอค่าเหนื่อยให้ราบิโออ่ะสองแสนสี่ แสนห้าหรือสองแสนปอนด์ rate อยู่ในระหว่างประมาณนี้กำลังโอเคแล้วครับ ท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นประการใดกับราบิโอสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ซามูเอล เคิร์นะครับผู้สื่อข่าวของ Manchester Evening News บอกว่าเอริกเทนฮาก ต้องการให้สโมสรน่ะเซ็นสัญญาคว้าตัวกองกลางที่ฝีเท้าดีๆคนใหม่เข้ามาร่วมทีม หากแมนยูไนเต็ดคว้าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้ว มันจะเป็นการดีมากๆในการต่อยอด ด้วยความที่คาเซมิโร่เฟร็ด อีริกเซน เป็นนักเตะที่อยู่ในหมวดหมู่อายุ สามสิบ ปีอ่ะ ทำให้เทนฮากรู้สึกว่าต้องการฟื้นฟูนะครับต้องการกองกลางที่อายุน้อยกว่า สามสิบ ปีเข้ามาแต่ราบิโอนี่ก็ ยี่สิบแปด แล้วนะ ราบิโอนี่ก็ ยี่สิบแปด แล้ว แมนยูต้องการนะครับ สักหนึ่งหรือว่าสองคนความจริงแล้วเนี่ยอยากได้จูดเบลลิงแฮมกับเฟรงกี้เดยอง แต่โอกาสในการได้ตัวแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็ต้องเปิดกว้างนะครับมองหาตัวเลือกนักเตะคุณสมบัติ ที่คล้ายๆสองคนนี้ นำมาเข้าสู่ทีม แล้วก็จากการที่งบประมาณนั้นค่อนข้างจำกัด ก็จะมองเรื่องของ การยืมตัวหรือแม้กระทั่งการเซ็นฟรีมากขึ้นนะครับคือเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับ choice ตัวเลือกอื่นๆ พองบประมาณเนี่ยส่วนใหญ่ก้อนใหญ่จะถูกลงไว้กับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเรื่องของเทคโอเวอร์สโมสร นาเบนจาคอบนักข่าวของ ซี บี เอส Sport เปิดเผยว่า ข้อเสนอล่าสุดที่ชีคยัตซิม กลุ่มทุนกาตาร์ยื่นไปที่ยื่นไปนอกรอบนะครับกำลังอยู่ในช่วงการพิจารณาโดยตระกูลเกลเซอร์ พิจารณาเองโดยตรง รายงานจากเจมส์ดักเกอร์นะครับระบุว่าการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ด มีแนวโน้มที่จะ จบลงหรือว่าได้ข้อสรุป เมื่อปิดฤดูกาลโอ้โหแบบนี้นี่กระทบต่อตลาดซื้อขายนักเตะอย่างแน่นอนครับทุกท่านเพราะถ้าเกิดคุณช้าเนี่ย มันจะเกิดความมึนงงสับสน เพราะต้องรอความชัดเจนจากเจ้าของทีมอีก แล้วถ้าเกิดมันช้าเนี่ย เดี๋ยวไม่ทันได้เสริมทัพนะและแผนมันจะเสีย ริชาร์ดอาร์โน ต้องไปงัดกับบอร์ดบริหารของงบมาให้ได้ หลักๆนะครับตัวกำหนดงบประมาณน่าจะมาจากอันดับแล้วก็ผลงานในปีนี้โควต้า top four ห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดพลาดงานกล่อยจบเห่แน่นอน แล้วก็ไปมองดูเรื่องของเงินสดหมุนเวียนในสโมสรนะครับแล้วก็เครดิตที่กู้มาจากแบงค์ที่จะสามารถกำหนดพยายามดูให้อยู่ในกรอบของ Financial Fair Play ปัญหาคือเราไม่รู้ว่า จะมีเท่าไหร่นะ ตามข่าวคืองบประมาณตั้งต้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ ก็ต้องไปพึ่งดีลขาออก นักเตะคนไหนที่สามารถทำเงินได้ก็พยายามที่จะปล่อยออกไปนะ อาทิเช่นดีนเฮนเดอร์สันแฮร์รี่แม็กควายสกอตแม็กโทมิเนและอาจรวมถึงเจดอนซานโชแต่ซานโชเนี่ย ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษด้วย ค่าตัวมันควรที่จะต้องแพงอ่ะถูกไหม อายุก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะหาทีมมาซื้อซานโชผมว่าเป็นไปได้ยากมากแล้วถ้าเกิดจะปล่อยยืมตัวออกไปต้องถามว่าเราอ่ะได้อะไรบ้างไหมจากการปล่อยยืมตัวออกไป ต้องคิดดีๆนะครับในดีลของซานโชอ่ะ คือผมเนี่ยไม่มีปัญหานะถ้าเกิดคุณจะขายซานโชคำถามคือหาทีมซื้อได้ตอนนี้หรือเปล่าและจากฟอร์มปัจจุบันด้วย บรรดานักเตะตัวหลักก็ต้องพยายามต่อสัญญาให้ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาคัสแรชฟอร์ดเราต้องภาวนาให้ปีหน้าฟอร์มแรชฟอร์ดอ่ะ ต้องเป็นแบบนี้นะ สภาพร่างกายก็ต้องดีด้วยตลอดรอดฝั่งอย่าพยายามฝืนใช้สุดท้ายเป็นไงฝืนใช้แม่งกรอบ รวมถึงนักเตะคนอื่นๆอย่างบรูโน่ อีริกเซน คาเซมิโร่ ริชาวาราน พูดถึงวารานแล้วก็ต้องหาเซนเตอร์ใหม่เหมือนกันนะเพราะว่าวารานเนี่ยเจ็บออดออดแอดแอด แมนยูมีความสุ่มเสี่ยงที่ถูกแช่แข็งโปรเจกต์ฟุตบอลไปอีกหนึ่งปีหากว่าเสริมทัพไม่ดี จะต้องมาลุ้นเยี่ยวเหนียววนเวียนกับการลุ้นพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบนี้อีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้มันดีๆนะเสริมทัพดีที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันเหนื่อยอีก มันจะเป็นผลกระทบ domino effect มาจาก เรื่องเจ้าของทีมเนี่ยแหละ ค่อยว่ากันต่อพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับข่าววันนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราว่ากันต่อพรุ่งนี้นะครับจะเป็นก่อนเกมเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ